Blue Flame ผลิตภัณฑ์จัดการน้ำหนักครบวงจรที่อยู่ติดตัวทุกคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนนอนหลับก็ยังเกิดการเผาผลาญขึ้น โดยผลิตภัณฑ์ Blue Flame จะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น นอนหลับได้ลึกขึ้น ส่งผลระยะยาวต่อระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้น และช่วยปรับสมดุลลำไส้ ทำให้สามารถกำจัดของเสียออกจากร่างกายได้ดีขึ้นอีกด้วย ด้วย สาม คุณประโยชน์หลักดังนี้ หนึ่ง RELAX ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับ ทำให้นอนหลับได้ลึกขึ้น สอง BURN ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญระหว่างการนอนหลับ สาม DETOX ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ทำให้สามารถกำจัดของเสียออกได้ง่าย และขับถ่ายได้ดีหลังจากตื่นนอนค่ะ โดยสารประกอบหลักๆในผลิตภัณฑ์ Blue Flame อย่างแรกเลยคือยีสต์เบต้ากลูแคนที่ช่วยบำรุงระบบประสาท ทำให้ทุกคนผ่อนคลายความเครียด นอนหลับได้ลึกขึ้น และนอนหลับได้ดีขึ้น ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการเผาผลาญในตอนนอน โดยสารประกอบหลักจะเป็นผักเชียงดา เมล็ดมะม่วงแอฟริกัน และสารสกัดจากกระบองเพชร ที่ช่วยดึงไขมันเก่าออกมาใช้ ทำให้ทุกคนสามารถเผาผลาญพร้อมกับนอนหลับแบบสบายๆได้ค่ะ โดยสารประกอบส่วนสุดท้ายที่จะมาช่วยในการดีท็อกซ์นั่นก็คือไซโลโอลิโกแซคคาไรด์และสารสกัดจากผลส้มแขก ที่นอกจากจะเป็นพรีไบโอติกแล้ว ยังช่วยปรับสมดุลระบบลำไส้ทำให้เกิดการกำจัดของเสียออกจากร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย โดยวิธีการทานผลิตภัณฑ์ Blue Flame ใช้ผลิตภัณฑ์ Blue Flame หนึ่งซอง กับน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ชงดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก่อนอาหารเย็นและก่อนนอน เพียงเท่านี้การมีสุขภาพและหุ่นที่ดีก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปด้วยผลิตภัณฑ์ Blue Flame ค่ะ